เป็นยังไงบ้างช่าง
แผ่น ทาสี
อ่ะโอเคเชิงชายใช่ไหม โอเค อ่ะ วันนี้ ช่วงเช้าได้ปั่นจักรยานและช่วงบ่ายก็ดูทีมช่าง ซ่อมจั่วบ้าน เนื่องจากว่า เนื่องจากว่า แหลก สายไฟที่ จากเสาไฟหน้าบ้าน ที่ยึดจับอยู่กับจั่วบ้านมัน แตกพังลงมา จากกิ่งไม้ที่ ลมพัดสายไฟ วันนี้ก็ต้อง ซ่อม ให้ช่าง ทำให้ ทำเองไม่ไหวดูแล้ว เสียวมันสูง ตกลงมาแล้วไม่คุ้มกัน